เพลงนี้นะครับเป็นเพลงประกอบละครนะฮะ ร้องตามใช่ไหมครับ ถ้าร้องได้มาช่วยกันร้องนะจ๊ะ ไม่ต้องมาตั้งคำถามไม่ต้องมาทำแปลกใจฉันไม่มีคำตอบทั้งนั้น ว่าทำไมเรารักกันไม่เข้าใจความสัมพันธ์ฉันรู้เพียงคำเดียวรักเธอ มัน ไม่มีนิยาย ว่ารักนั้นต้องเป็นแบบไหน มัน อยู่ที่หัวใจข้างซ้ายเรียกร้องให้โอเคกับเธอ รักก็คือรัก มันไม่มีเหตุผลใด ก็รักที่เธอเป็นเธอไม่ใช่เพราะว่าตัวเธอเหมือนใคร ไม่มีอะไรต้องบรรยาย รักก็คือรัก คำตอบเดียวข้างในหัวใจ ก็รักที่เธอเป็นเธอไม่ใช่เพราะว่าตัวเธอเหมือนใคร เพียงเรามีแค่หัวใจก็เพียงพอแล้ว โอเค ต่อให้เธอไม่น่ารักต่อให้เธอต่างจากใครฉันก็ยังจะบอกว่ารัก ต่อให้ไม่มีผู้ใดเข้าใจในความสัมพันธ์ฉันก็ยังยืนยันรักเธอ มัน ไม่มีนิยาม ว่ารักนั้นต้องเป็นแบบไหน มัน อยู่ที่หัวใจข้างซ้ายเรียกร้องให้โอเคกับเธอ รักก็คือรัก มันไม่มีเหตุผลใด ก็รักที่เธอเป็นเธอไม่ใช่เพราะว่าตัวเธอเหมือนใคร ไม่มีอะไรต้องบรรยาย รักก็คือรัก คำตอบเดียวข้างในหัวใจ ก็รักว่าเธอเป็นเธอไม่สนว่าเธอจะเป็นอะไร เพียงเรามีแค่หัวใจก็เพียงพอแล้ว ไม่มีนิยาม ว่ารักนั้นต้องเป็นแบบไหน มัน อยู่ที่หัวใจข้างซ้ายเรียกร้องให้โอเคกับเธอ รักก็คือรัก มันไม่มีเหตุผลใด ก็รักว่าเธอคือเธอไม่ใช่เพราะว่าตัวเธอเหมือนใคร ไม่มีอะไรต้องบรรยาย รักก็คือรัก คำตอบเดียวข้างในหัวใจ ก็รักที่เธอเป็นเธอไม่สนว่าเธอจะเป็นอะไร แค่เพียงเรามีแค่หัวใจ ก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณครับ
สุดยอดมากคุณ ทีมงานกระซิบว่านี่มันละครเรื่องใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ออกอากาศเมื่อไหร่นะ
วันจันทร์นี้ครับ
ยังไม่ออกอากาศ
ยังไม่ออกอากาศ
ทีมงานบอกว่าแล้วกูจะร้องได้ไหมว่าเพลงนี้แต่ทุกคนร้องได้อ่ะฝากนิดนึงละครเรื่องใหม่เพิ่งจะออกครับ
ก็ฝากด้วยครับสำหรับละครนะครับผมวันจันทร์นี้นะครับผมก็จะนำเสนอเป็นตอนแรกนะครับสำหรับเรื่องเล่ลับสลับร่างนะครับถ้าใครว่างก็อยากจะให้ดูกันนะครับผม ที่สำคัญงานนี้ผมมามาซ้อมก่อนตอนเช้าแล้วก็เห็นของกินเต็มเลย
แล้วเป็นไง
อยากเดินมาก
แล้วจะเดินไหม
วันนี้ อาจจะต้องรีบไปงานต่อแต่ว่าวันพรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะมา
เออ อะไรนะณเดชน์ณเดชน์บอกว่าสำหรับร้านที่มีสาเกนี่ส่งให้ห้องพักสามนะฮะ
มีนอกจากสาเกมีทุกอย่างเลยทั้งแบบว่าของกินทั้งของใช้นะพี่พีเค
ใครที่รักผู้ชายคนนี้ส่งได้ที่ห้องสามโต๊ะ พี เค นะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมมาให้คุณสุดยอดมากเลยเดี๋ยวให้กับณเดชน์ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
มาซ้อมกลอง